สวัสดีครับ ผมชื่อนายสมจันทร์คันทคงครับ ตำบลหนองทอง อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชรครับ เป็นเกษตรกรแล้วก็บินโดรนรับจ้างบินโดรนด้วยครับ ทำนาทั้งหมดก็ ยี่สิบ ไร่ครับ จากการที่ว่าไปฉีดให้เขา ผลจากตอบรับจากที่เคยเขาใช้ยาตัวนี้มามันก็โอเคครับ แต่ก่อนผมใช้อินดอสคาบ แต่ก่อนที่ว่ามันดี แต่ พอมันลงเยอะๆปุ๊บ มันเริ่มเอาไม่อยู่ ผมเลยหันมาใช้ลิดอีก หลังจากเปลี่ยนตัวยามาใช้ลิดอีก คือมันคือจบในรอบเดียวเลยครับ เพราะว่าฉีด รอบเดียวแล้ว เหมือนอยู่หมดเลยครับ เต็มที่เลย เกือบเกือบเดือนนึงก็ได้ครับ ประมาณเดือนนึงได้ จากที่ว่ามันลงแบบระบาดหนักๆเลยครับ จากที่ผมไปรับจ้างฉีดยามาไม่ค่อยมีเวลาดูแลแปลง ผมเลยเอาลิดอิดมาทีเดียวเลยครับ ทีเดียวจบในขวดเดียวเลย ไม่ได้ใช้ยาพร่ำเพรื่อครับเพราะว่าป้องกันอย่างน้อยมันก็ได้ คุ้มคุ้มได้อยู่นานครับ ดีกว่าเราไปฉีดเลย บางทีมันเอาไม่อยู่แล้วมันแก้ยากครับ อยากให้ ที่เคยใช้ตัวอื่นแล้วมันไม่ได้ผลลองเปลี่ยนมาใช้ลิดอีกดูครับ เพราะว่าผลคุมได้ดี ลิดอิดลิดเยอะหมดห่วง